สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกคริสตจักรภาคที่ 9 วันนี้ผมมีความชื่นชมยินดีนะครับและก็ขอขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ทรงนำและก็อวยพรเราท่ามกลางสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาด วันนี้นะครับนอกจากที่เราได้มีโอกาสได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางคริสตจักรเบธเลเฮมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพระคำนำชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเทศนานะครับวันนี้ผมจึงขออนุญาตนะครับจากคริสตจักรเบธเลเฮมที่จะขอประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารไปยังพี่น้องมวลสมาชิกของคริสตจักรภาคที่ 9 นะครับ สองเรื่องหลักๆนะครับวันนี้ที่จะขอแจ้งให้กับพี่น้องทราบนะครับแล้วก็ขอประกาศ เชิญชวนพี่น้อง ด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องแรกนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของฌาปนกิจสงเคราะห์คริสตจักรภาคที่ 9 นะครับเป็นเวลาหลายปีนะครับที่คริสตจักรภาคที่ 9 เรามีกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ เกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องมวลสมาชิกในยามเป็นยามตายนะครับอันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้สมัครเป็นสมาชิกนะครับค่าสมัคร50 บาทนะครับแล้วก็ขอให้ท่านได้ติดต่อประสานงานไปยังศรีบาลหรือทางคริสตจักรของท่านนะครับนี่ก็จะมีค่าสมัครอยู่50 บาทนะครับก็ประกาศอันที่2นะครับเรื่องที่2ก็คือว่าขอเชิญชวนพี่น้องสมัครเป็นสมาชิกของโครงการส่งเสริมอาชีพของคริสตจักรภาคที่ 9 นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็มีค่าสมัครอยู่50 บาทนะครับเพื่อประโยชน์เพื่อสิทธิ์ของพี่น้องที่จะ มีการประกอบอาชีพเสริมนะครับก็จะมีสามารถที่จะเข้ามากู้ยืมเงินทุนนี้เพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพเสริมให้กับครอบครัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเองนะครับนี่ก็ท่านสามารถติดต่อผ่านทางศรีบานผ่านทางคริสตจักรของท่านได้เลยนะครับอันนี้ก็อยากจะประกาศเชิญชวนและสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอ ให้พี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับด้วยความห่วงใยในช่วงนี้ก็รัฐบาลก็มีการประกาศนะครับให้พี่น้องมีโอกาสได้ไปติดต่อประสานงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอสม.ทางโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะฉีดวัคซีนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของป้องกัน โควิด -19 ด้วยนะครับอันนี้ก็ขอพี่น้องอย่าลืมนะครับใส่ใจด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเราก็ ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ